สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก้อยมาชวนทำพาสต้าจากเส้นข้าวโอ๊ตแล้วก็บุกนะคะ เป็นพาสต้าคาโบนาร่าไปทำกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ พี่ก็ ลวกผักขมต้มผักขมให้นิ่มก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ใน พาสต้าคาโบนาร่าของเรานะคะ ที่ทำจาก เส้นอันนี้ค่ะนะคะ ได้ประมาณนี้แล้วนิ่มๆแล้วนะคะ เราก็จะ ตักขึ้นก่อนนะคะ ปิดไฟก่อน ใช้น้ำมันมะกอกนะคะ นิดเดียวเราจะผัดแฮมก่อน พอแฮมเราเริ่มสุกนะคะ ก็ใส่เห็ดหอม ใส่ผักโขมนะคะ ที่เรา ลวกไว้ ผัดต่อเลยค่ะ นี่นะคะ คาโบนาร่าซอสของ Presto นะคะ ซึ่งสะดวกมากๆเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นรสคาโบนาร่านะคะ สำหรับคนที่เวลาน้อยนะคะ อันนี้เป็น ไม่ไม่คลีนนะคะ แต่ว่าพี่ก้อยเนี่ยทำของน้องควีนนะคะ แต่เส้นของเราจะคลีนก็จะใส่ไปเลย เส้นที่พี่ก้อยแนะนำมากๆเลยเป็นเส้นพาสต้านะคะ แบบแบนนะคะ เป็นข้าวโอ๊ตนะคะ ผสมกับเส้นบุกนะคะ เห็นไหมคะ หนึ่งถุงสองร้อยกรัม พลังงานแค่ห้าสิบกิโลแคลอรี่เองเนี่ย สองร้อยกรัม ซึ่งดีมากๆเลยค่ะ อันนี้แคลอรี่ไม่สูงนะคะ สำหรับคนที่อยากกินพาสต้าหรือสปาเกตตี้นะ เป็นทางเลือกที่ดีมาก แล้วก็ต้องฉีกซองแล้วก็ มาล้างน้ำก่อนนะคะ สองรอบ เพราะว่าในนี้มันจะมีน้ำเกลือที่เขาแช่ไว้นะคะ แล้วก็เส้นเนี่ยมันสุกแล้ว เพียงแต่ว่าเราล้างน้ำสะอาดสองครั้ง แล้วก็มาใส่ลงกระทะได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ คือเส้นน่ะเขาสุกอยู่แล้วนะคะ เราก็ใส่ไปได้เลยค่ะ เช้าของน้องควีนนะคะ <laughs> ของพี่ก้อยจะเป็นสปาเกตตี้ อกไก่ แต่ไม่ใช่คาโบนาร่านะ เป็นแบบมะเขือเทศ อันเนี้ย ของน้องควีนเขาไม่คลีน <laughs> แต่ใครจะทำทานก็ได้นะคะ เป็นมื้อ cheat day ชมพูนิดนึงค่ะ เพราะว่า น้ำซอสเนี่ยเขาอร่อยมาอยู่แล้วนะคะ พี่ก้อยเอาเน้น <laughs> สะดวก อันนี้ของน้องควีน น่าทานมากๆเลย